สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมา ดายหญ้านะคะ นี่ค่ะ ที่บ้านสวน วันนี้จะมาจัดแต่งสวนกันนะคะ หาทำเลที่นั่ง ค่ะ วันนี้ก็เลยเจอ เจอหญ้านะคะ หญ้าที่แบบมันเป็นหญ้าด่างค่ะ อันนี้คือหญ้าด่าง นี่ค่ะ สวยมากเลย ว่าจะพากันเอาไปปลูก มันจะเป็นด่างๆเลยนะคะ นี่ได้เยอะอยู่ เห็นเห็นมันตั้งนานแล้ว มันเกิดขึ้นอยู่ตั้งนานแล้ว มีเยอะ ฝั่งโน้นก็มี ฝั่งโน้นนะคะ ฝั่งโน้นก็มีหญ้าด่างเหมือนกัน ตรงโน้นก็มี เดี๋ยวเราจะเอาไปจัดแต่งสวน หญ้าด่างมันจะเป็นสีแบบนี้ ใบใหญ่ๆนะคะ ใบใหญ่ๆ แล้วก็จะเป็นสีขาวปนเขียว นี่เยอะ ได้เยอะ ได้เยอะนี่ ไปแบ่ง เอาไปแบ่งเอา นี่ค่ะ มันก็จะแตกกอออกไปเรื่อยๆ มันก็สิบ่ตายเนาะนี่ ได้แล้ว นี่ค่ะ งามบ่ งามหลายเด้อ